ประเทศไทยเรานะคะจะพบเด็กๆนะคะซึ่งมีภาวะออทิสติก ซึ่งเราจะพบมีแนวโน้มที่เพิ่มสูงมากขึ้น ในเด็กพันคนนะคะเราจะพบเด็กที่มีภาวะออทิสติกหนึ่งคนนะคะแล้วก็ ปัจจุบันนี้ก็คาดการณ์ประมาณว่า จำนวนของออทิสติกนะคะประมาณ สามแสน คนนะคะโดยที่ในจำนวนนี้มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองที่ ได้เข้าถึงการรับบริการนะคะประมาณ สามหมื่น คนแล้วในประเทศ สหรัฐอเมริกาก็พบว่า ในเด็กจำนวน แปดสิบแปด คนนะคะเราจะพบภาวะออทิสติกหนึ่งคน แล้วก็ ภาวะของความเป็นออทิสติกจะพบมากในเด็กผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิง ห้า เท่านะคะแล้วก็ ระดับของการ แตกต่างกันนะคะในในระดับของความเป็นภาวะออทิสติกแต่ละคนจะมีความแตกต่างกัน ใน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็จะพบว่าเด็กเหล่านี้สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ดีนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของความเป็นอัจฉริยภาพในตัวเองนะคะจะเป็น คนที่มีความสามารถที่มีความเฉพาะอย่างเช่นในเรื่องของการที่เขามีความสามารถด้านการคำนวณเลขมีความสามารถด้านการดนตรีมีความสามารถด้านการวาดรูปนะคะที่ ค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นภาพวาดที่ถ่ายมาจากรูปภาพเลยนะคะ แต่มีอีกประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะคะที่เด็กเหล่านี้นะคะก็จะไม่ไม่สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็มีพัฒนาการที่ มีปัญหาในด้าน ด้านภาษาแล้วก็ด้านสังคมนะคะ จากภาวะของเด็กที่เป็นออทิสติกนะคะที่เราเห็นแล้วทำให้ เป็นปัญหาที่อาจจะเกิดภาระเป็นภาระต่อสังคมนะคะต่อไปในอนาคตดังนั้น คณะผู้วิจัยนะคะจึงได้ คิด แล้วก็จัดทำในเรื่องของโครงการวิจัยโดยที่เราตั้งชื่อภายใต้โครงการวิจัยว่า นวัตกรรมส่งเสริมพลังครอบครัวนะคะที่มีต่อพัฒนาการแล้วก็สุขภาพจิตของเด็กออทิสติกนะคะใน ห้า จังหวัดชายแดนใต้นะคะ โดยที่เราได้จัด สัมมนากันในจังหวัดสงขลานะคะหลังจากนั้นนะคะ ช่วงของการสัมมนานะคะก็มีกิจกรรมให้ผู้ปกครองได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะแล้วก็ได้พูดถึงในเรื่องของการที่เขาได้เลี้ยงดูนะคะลูกๆเขาในการที่จะพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมพัฒนาการอย่างไรนะคะก็จากโครงการอันนี้ทำให้ ผู้ปกครองนะคะมีเสียงสะท้อนที่หลากหลายนะคะสำหรับ นะคะแสดงความรู้สึกกับกับ โครงการของเราที่เกิดขึ้นนะคะ
เอ่อวันนี้นะคะก็ดีมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมโครงการนี้รู้สึกประทับใจแล้วก็มีความสุขที่ได้มีครอบครัวครอบครัวเดียวกันที่เหมือนเหมือนกันที่มีลูกเหมือนเหมือนกันแล้วมาคุย เอ่อแลกเปลี่ยนความความคิดแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะวันนี้เนี่ยได้ได้ข้อมูลอะไรหลายๆอย่าง ดีๆทั้งนั้นเลยจะคิดว่าคงจะเอา กลับไปใช้กับลูกของตัวเอง ต่อไปอะค่ะ
สวัสดีค่ะ ความรู้สึกที่ได้มาวันนี้นะคะ มีความรู้สึกรู้สึกตื่นเต้นดีใจค่ะ ที่ได้มีประสบการณ์ที่จะได้ได้สอนลูกใน ในภายภาคหน้าให้ลูกดีเหมือนกับ คนอื่นๆ
ขอบคุณ ท่านดร.ฟาติเมาะและก็ทีมงานทุกคนรวมถึงผู้ปกครองที่มีหัวใจเดียวกันนะคะ ที่ให้ความรู้ ความเข้าใจข้อคิด ประสบการณ์ที่แลกเปลี่ยนกันในวันนี้นะคะ นกเชื่อว่าแม่เชื่อว่าทุกคนมีความสามารถในการเลี้ยงดูลูกทุกคนพยายามที่จะฝึกฝนลูก เป็นทั้งคุณแม่เป็นทั้งคุณครูเป็นทั้งคุณหมอ ฝึกทุกอย่างทั้งภาคปฏิบัติภาคทฤษฎี แต่ในความเป็นจริงแล้วหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น ในเหตุการณ์ปัจจุบันให้ถูกกับพฤติกรรมลูกให้ตรงจุดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้น นกเชื่อว่าทุกคนมีกำลังใจเกินร้อย ที่จะฝ่าฟัน ต่อสู้ เลี้ยงดู ลูกไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ ขอชื่นชมผู้ทำ โครงการนี้ที่ให้ความสำคัญ บุคคลกลุ่มหนึ่งที่ หลายๆคนอาจจะมองข้ามไป ซึ่งเขาก็เป็นพลังสำคัญเช่นกันเขาได้เปิดโลกกระทัดที่กว้างไกล
นี้ก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์มากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ เราก็จะได้ไปปฏิบัติกับลูกเราได้ค่ะ อย่าที่ว่าเราท้อถอยเราต้องมีกำลังใจจะสู้ต่อไปค่ะ
กิจกรรมเสริมพลังและความหวังนะครับเพราะว่าความรู้ที่เราได้รับมาเนี่ย ไม่ใช่แค่เสริมพลังอย่างเดียวนะครับต้องมีความหวังฉะนั้น ที่น้องๆบนเวทีพูดเมื่อกี้ต้องอดทน ต้องเข้มแข็ง ต้อง ใช้เวลา
ขอบคุณโอกาส ที่มีให้ลูกๆของเราได้ก้าวออกสู่ข้างนอก และลูกออทิสติกทุกคน ได้มีเวทีของตัวเอง เวทีที่ได้แสดงทุกอิริยาบถที่เป็น คุณลักษณะ ที่เป็นธรรมชาติของเขาออกมา ถึงแม้ว่าการที่ลูก ของเราเป็นออทิสติก แต่ถ้ามีสังคมให้เขาได้แสดงกิริยาบถที่เป็นธรรมชาติของเขา เขาก็จะได้มีความ เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า หรือไม่ก็ผู้ปกครองอย่างเราก็ได้มีความรู้สึกว่า เออ ลูกเราปลอดภัยในสังคมที่เขาอยู่ณจุดนี้ ในวันที่เราพาลูกออกไปในสังคมใหญ่ๆ แต่ในสังคมใหญ่ สังคมของสังคมใหญ่นั้น มีจะมีครอบครัวออทิสติกของเราหลายครอบครัวอยู่ด้วยกัน เราไม่ได้มีลูกแค่คนเดียว และลูกเราเองก็ไม่ได้มีแม่เพียงคนเดียว เมื่อไปอยู่ในครอบครัวครอบครัวใหญ่ที่เป็นครอบครัวออทิสติก ทุกคนเป็นลูกของเรา และทุกคนก็เป็นแม่ของลูกเราค่ะ ขอบคุณโครงการนี้ ที่เกิดขึ้น และคิดว่าโครงการนี้ จะขยายโอกาสให้กับเรา ให้กับครอบครัวลูกๆออทิสติกอีกต่อไป เพื่อจะเป็น ความรู้ที่เพิ่มเติมให้กับแม่ๆและ ลูกที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า คาดว่า ออทิสติกก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และสังคมครอบครัวของ ของออทิสติกก็จะเพิ่มขึ้น การที่ เราได้รับการดูแล จาก หน่วยงานหรือองค์กร ใหญ่ๆ องค์กรหนึ่ง ก็มีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ถูกทอดทิ้ง เรายังสามารถที่จะดูแลกันและกันได้ หากมีองค์กรที่คอยให้ความรู้เพิ่มให้กับเราอยู่เรื่อยๆ จะทำให้พลังของครอบครัวของเราเข้มแข็งขึ้นค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สิ่งที่ได้รับก็คือโอกาสนะคะ โอกาสในด้านต่างๆ ซึ่งในบางครั้งนะคะ เราหาโอกาสง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ ทางชมรมได้รับโอกาส ได้รับงบประมาณสนับสนุน ได้รับกำลังใจ ได้รับวิชาการวิทยาการใหม่ๆนะคะ ในการดูแลลูกในการพัฒนาลูกออทิสติกนะคะ ให้ พัฒนาไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดทำกิจกรรมที่ตรงกับปัญหาของชมรมตนเองนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรามีโอกาสในการได้รับงบประมาณนะคะ จากองค์การมหาชน งบประมาณทำให้ การเรียนอะไรต่างๆของชมรมนี้นะคะราบรื่นแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะผู้ปกครองมาทำร่วมทำกิจกรรมร่วมกันก็มีค่าตอบแทนให้มีค่าเดินทางมีค่าอาหารอะไรต่างๆให้นะคะก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจนะคะก็ขอเรียนว่าสิ่งที่เราได้รับจากโครงการวิจัยในครั้งนี้ก็คือการได้รับโอกาสนะคะในการที่เราจะได้นำความรู้อะไรต่างๆนะคะไปพัฒนาลูกของเรานะคะ เราเนี่ยหวังทุกคนหวังเหมือนกันว่าเราร่วมกันพัฒนาลูกของเรานะคะเพียงเพื่อว่าในวันหนึ่งที่พ่อแม่ของเขาตายจากไปเนี่ยค่ะเขาจะสามารถอยู่ในสังคม ของคนปกติเนี่ยได้อย่างคล้ายคลึงนะคะได้อย่างดีที่สุดนะคะอันนี้คือเป็นสิ่งหวังของพ่อแม่นะคะ ประโยชน์ที่ได้รับสำหรับตนเองนะคะก็ได้รับความรู้นำไปพัฒนาตนเองนำไปพัฒนาลูกนำไปพัฒนาครอบครัวส่วนในทางชมรมนะคะก็จะไปขยายผลในการที่จะทำให้ชมรมเนี่ยน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นนะคะ ชมรมมีผลงานนะคะมีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นเชิงประจักษ์นะคะให้สังคมได้รับรู้ว่าชมรมของเราเนี่ยมีส่วนในการรับผิดชอบสังคมอยู่ไม่มากนะคะในการที่มาร่วมกันพัฒนา ในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทีมวิจัยนะคะของกรมคณะพยาบาลศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ซึ่งทีมวิจัยก็นำโดยดร.ปฏิเมาะนี้มานะคะก็ขอบคุณมากๆที่ได้ให้สงขลาได้มีโอกาสเข้าร่วมในการวิจัยในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะ ผู้ปกครองบุคคลออทิสติกทั้ง ห้า ชมรมนะคะที่ได้ เสียสละเวลาแล้วก็เข้ามาร่วมโครงการกับเรา แล้วก็ได้สร้างสรรค์ในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ที่แต่ละจังหวัดได้ได้ ได้คิดขึ้นมานะคะที่เหมาะสมแล้วก็ สามารถใช้กับลูกในในชมรมเราได้จริงๆนะคะซึ่งนวัตกรรมเหล่านั้นนะคะก็เพื่อที่จะพัฒนานะคะได้ด้านของพัฒนาการด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ สติปัญญา แล้วก็ด้านสังคม ซึ่งแต่ละจังหวัดก็จะมีจุดไฮไลท์ของตัวเองที่แตกต่างกันนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะ นำนวัตกรรมเหล่านี้ไปแพร่ต่อให้กับ สังคมได้รับรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยก็จะแสดงเห็นถึงศักยภาพของพลังของครอบครัวที่จะเปลี่ยนบ้านนะคะเป็นห้องเรียนแล้วก็จะ สามารถทำให้พ่อแม่เนี่ยเป็นครูมืออาชีพในการที่จะพัฒนาศักยภาพของลูกของบุคคลออทิสติกในครอบครัวเราได้ค่ะ